สวัสดีครับ วันนี้ร้านอดุลเดชโปรเจคเตอร์นะครับ จับนะครับโปรเจคเตอร์ home cinema อีกหนึ่งรุ่นนะครับ มาทำการรีวิวอีกรอบหนึ่งสำหรับ Epson นะครับ เป็นตัวเลเซอร์นะครับ LS 12000B นะครับผมตัวนี้ความสว่างอยู่ที่ 2,700 ลูเมนนะครับ เป็นเลเซอร์นะครับ เป็น 4K เลเซอร์โปรเจคเตอร์นะครับผม เลยนะครับ สนใจก็ติดต่อนะครับ สอบถามรายละเอียดมาที่อดุลเดชโปรเจคเตอร์ได้เลยนะครับ วันนี้เรารีวิวโรงหนังในบ้านนะครับ ผมกับอดุลเดชโปรเจคเตอร์นะครับ กับแสงไฟ 4 หลอดบนหน้าจอ 4 เมตร scope นะครับผม นี่นะครับ
ยินดีต้อนรับค่ะท่าน
สู้แสงไฟได้สบายๆนะครับผมสำหรับ
คุณขับรถมือใหม่นะ
รุ่นนี้นะครับ
สวัสดี
สำหรับเจ้าเลเซอร์ LS 12000B สำหรับ
เป็นไงบ้าง
ก็
Epson นะครับ
ดีนะ ดีมาก
มารู้จักเจ้าหน้าที่เป็นไร
ตัวนี้นะครับรองรับ HDR นะครับ
ได้สิรู้จักมันก็ดีนะ
HDR10 เลยนะครับผม
ได้เลยที่ยังไม่บริหารประเทศ
แสงสีสวยๆนะครับสำหรับ
นี่เทรน
4K Laser Projector ตัวนี้
เป็นไง
อรุณสวัสดิ์
เป็น Home Cinema นะครับเป็นรุ่นท็อปสุดของ Epson ณตอนนี้นะครับผมเป็น
อรุณสวัสดิ์ ดูคุณ เทเรนซ์
Laser Projector นะครับ
ผมชอบหน้าตาคุณมากเลย
นี่คือแพทค่ะ
ให้ชมตัวเครื่องสวยๆนะครับผม
สวัสดีครับ
อรุณสวัสดิ์
ส่วนนะครับภาพยนตร์เราก็จะเบี่ยงกล้องไปบ้างนะครับกลัวติดเรื่องลิขสิทธิ์นะครับผม
สวัสดีครับ ทำงานกับคุณง่ายกว่านายกคนก่อนนะ ไม่มีพ่ออ้อนคอยเรียก
ให้ชมตัวเครื่องที่สวยงามนะครับ
นี่นาตาลีค่ะ
เลยนะครับ
เธอมาใหม่ของคุณ
สวัสดีนาตาลี
สวัสดีเดวิด เอ้ยท่าน
ตัวเครื่องสวยงามมากๆเลยนะครับผม
มีเวรค่าติดตามได้ไงเนี่ย
เป็นรุ่นนี้สำหรับดูหนังในบ้านเลยนะครับผม
ว่าเวร ขอโทษด้วย
ให้รายละเอียดภาพที่คมชัดเป็น 4K เลยนะครับผม
ไม่เป็นไรครับ คุณไม่พูดบรรลัยอะนะ
ขอบคุณค่ะ
เราเปิดไฟเลยนะครับทั้งไฟสีนะครับ
ฉันเจอว่าได้ทำอะไรวันลูกแล้ว
ไฟอะไรมาหมดเลย
ตายจริง
คมชัดใสๆเลยนะครับ
ค่ะฉันจะไปเอาเครื่องมือ
จอนี้เป็นจอโค้งนะครับผม
เราเริ่มงานกันเลยนะคะ
นะครับ รุ่นนี้ก็นะครับ ถ้าจอไม่ได้โค้งอะไรมากนะก็สามารถปรับส่วนโค้งได้นะครับสำหรับเจ้าเลเซอร์รุ่นนี้นะครับ มีฟังก์ชันนะครับผมกล่องอยู่นี่นะครับ สินค้าเรามีพร้อมส่งนะครับผมสำหรับรุ่นนะครับ Epson นะครับ EH-LS 12000B นะครับเป็น 4K HDR นะครับผมตัวนี้ มีพร้อมส่งนะครับ
สวัสดีทุกคน
สวัสดีค่ะ
ใครต้องการยังไงก็นะครับ buy order กันเข้ามาได้เลยนะครับผม ดูสภาพห้องของเรานะครับผมแสงสว่างแบบนี้เลยนะครับ นี่แสงไฟเยอะๆนะครับ เปิดไฟสว่างๆนะครับ เรายกโรงหนังมาไว้ที่บ้านนะครับ กับอดุลเดชโปรเจคเตอร์นะครับ
ต่อหน้าพระผู้เป็นเจ้าปีเตอร์และจูเลียตยินยอม
ไฟล์หนังตัวนี้นะครับความละเอียดภาพเป็น
การทะเบียนสมรส
Full HD
ประกาศว่าด้วยการแลกแต่งงาน
หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ขอดูก่อนนะครับผม
ตอนนี้ขอประกาศให้ทั้งสองเป็นสามีภรรยากัน
นะฮะหรือว่าเป็นแค่ 720นะครับ ไหนดูซิ อ๋อไฟล์หนังของเรานะครับผมนี่ มาแค่นี้เองครับ นะฮะ ยังไม่ใช่ Full HD แท้ๆนะครับผมแต่ตัวเครื่องนะครับ เป็นตัว Upscale ภาพนะครับผม Output ออกมาเป็น 4K ให้เราเลยนะครับผมนี่ครับ เป็น Out นะครับ ต้นฉบับมาแค่นะครับ ยังไม่ถึง Full HD เท่าไหร่นะครับผม แต่ Output ออกมาเป็น 3,000 นะครับเป็น 4K ให้เราภาพก็เลยสวยงามแบบนี้นะนี่แหละครับผม นี่คือข้อดีของโปรเจคเตอร์ของ Epson เรานะครับ ไม่ว่าไฟล์หนังจะมาแค่ 720p หรือ 1080p นะครับ ก็เอาออกเป็น 4K ให้เราเลย ภาพก็จะคมชัดใส ๆ แบบนี้เลยนะครับผม มั่นใจได้นะครับกับแบรนด์นี้นะครับ แล้วก็ถ้าจอเราไม่ได้ปรับโค้งอะไรมากนะครับ มีฟังก์ชันนะครับ ดึงภาพให้เป็นโค้งเข้ารูปกับโครงจอของเราได้เลยนะครับผม นะฮะ สนใจก็สั่งซื้อเข้ามาได้ที่นะครับ Facebook อดุลเดชโปรเจคเตอร์นะครับ หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามได้ที่ 095-247-5934 นะครับ โทรมาปรึกษาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับคนหัวใจเดียวกันที่ชอบดูหนังนะครับผม
อ๋อเล่นแบบนี้เลยเหรอ
นะฮะ เดี๋ยวเราลองปิดไฟนะครับ นี่เลย คมชัดขนาดไหนนะครับ นี่คือการ upscale ภาพนะครับผมจากไฟล์ Full HD ธรรมดาเป็น 4K นะครับ motion ดีมากๆเลยครับลื่นไหลเหมือน 60 เฮิร์ตซ์เลยนะครับ
อ๋อ
คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ จอที่รีวิวอยู่นี้เป็นจอ 4 เมตร scope นะครับผมยาว 4 เมตร สูง 1 เมตร 80 นะครับ พยายาม ถ่ายมุมอื่นด้วยนะครับ เดี๋ยวติดเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ ลิขสิทธิ์ของภาพยนตร์นะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับรีวิวโปรเจคเตอร์ทำไมไม่ค่อยถ่ายภาพนะครับ มีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ เราต้องนะครับต้องเคารพสิทธิ์ของเจ้าของภาพยนตร์ด้วยนะครับ
สวัสดี
เดี๋ยวเราจะให้ชมบรรยากาศในห้องของผมนี่เราเปิดไฟนะครับ
นายมาทำอะไรที่นี่
เดี๋ยวเราจะเปิดไฟหน้าจออีกนะครับว่า
คุณผู้หญิงเปิดประตูให้นายสินะ
โอ้โห ได้ทุกอย่างเลยครับ
เธอน่ารักจริงๆเลย
นี่ครับ แสงสีได้หมดเลยนะครับว่า
ถ้าดีมาดูแลเธอหน่อย
ตอนนี้นะครับในโรงหนังของเรานะครับ โรงหนังที่บ้านนะครับ กับอดุลเดชโปรเจคเตอร์นะครับผม
ฉันมานั่งคิดดูแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเราให้ดูส่วนโค้งของจอนะครับ
น่าจะพาแม่ไปเลี้ยงวันเกิด
เนี่ยจอเราก็โค้งข้างบนเราก็โค้งนะครับ
นายว่าไง ปีนี้เราเป็นลูกที่ไม่ดีเท่าไหร่เลย ก็ดี
หลอดไฟมันจะกระพริบ มีปัญหากับเขาเรียกว่าชัตเตอร์ของกล้องมือถือนะครับ นี่นะครับ ให้ดูส่วนโค้งของจอนะครับ ภาพไม่ค่อยโฟกัส กล้องไม่ค่อยโฟกัสนะครับนะ ความโค้งนะครับ ดูจากเพดานฝ้านะครับ ความโค้งของจอนะครับ เครื่องก็สามารถปรับฟังก์ชันจอโค้งได้เล็กน้อยนะครับผมต้องบอกว่าเล็กน้อยนะครับ ดึงภาพขึ้นไปได้นะครับ อันนี้เราเปิดไฟทุกหลอดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าจอนี่นะครับดูหน้าจอ กลางบ้านแล้วก็ไฟอยู่บนฝ้านะครับแล้วก็ไฟอยู่ข้างผนังนะครับ มีทุกสีเลยนะครับ เดี๋ยวจะเปิดไฟริมทางให้อีกนะครับว่าเครื่องของเรานี่สามารถสู้แสงไฟได้ดีขนาดไหนอ่ะเปิดไฟด้านข้างนี้อีกนะครับผม เลยนะครับ เปิดไฟทุกอย่างในห้องนี้สว่างมากเลยนะครับแต่ไม่มีผลกับผ้าจอของเรานะครับผ้าจอของเรารับแสงได้ดีด้วยนะครับผม
ฉันแนนซี่
นะฮะ เดี๋ยวให้ชมกันเลยนะครับว่า
ฉัน
เครื่องของเราสู้แสงไฟได้ดีขนาดไหนนะครับเห็นบรรยากาศในบ้านนะครับเห็นหมดเลย
เรียกแล้ว
นะครับ
คุณไม่น่าปฏิเสธเลย
ชมตัวเครื่องกันอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับเป็น 4K Laser Projector นะครับ
รู้แล้วล่ะทำไมฉันจะไม่เคยเจอรักแท้
ของค่าย Epson เรานี่แหละครับผม
รู้เรื่อง
ร้านดูดิโปรเจคเตอร์เป็นตัวแทนจัดจำหน่ายนะครับผมสนใจก็สั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะครับสินค้าของเรานะครับมีในสต็อกพร้อมจัดส่ง นี้เราปิดไฟนะครับ
นายคิดว่าไง
อันนี้เราจำลองดูนะครับแต่จริงๆเวลาฉายจริงเราปิดไฟนะครับเราปิดไฟนะครับเพื่อจะได้อรรถรสในการรับชมภาพยนตร์นะครับแต่ตอนนี้เป็นการรีวิวสินค้าเพื่อให้ เห็นถึงศักยภาพของตัวเครื่องอันนี้ไฟเราเปิดอยู่ที่หน้าจออยู่นะครับ นี่ครับไฟเราเปิดอยู่ที่หน้าจอนะครับ
ฉันน่ะคอลลินเทพแห่งเซ็กส์
ไฟลุมนะครับ
ฉันแค่อยู่ผิดทวีปเท่านั้นเอง
เนี่ยแต่ไม่มีผลกับภาพของเราเลยนะครับ นี่นะครับไม่มีผลกับภาพของเราเราก็ยังดูหนังได้ปกติเลยนะครับ นะฮะถ้าอยากชมนะครับมาเยี่ยมชมที่โชว์รูม นะครับของอดุลเดชโปรเจคเตอร์ได้เลยอยู่พุทธมณฑลสาย5ซอย4นะครับผมหรือเข้าทางสาย4ซอย3ก็ได้นะครับทะลุหากันได้มาชมบรรยากาศจริงโรงหนังจริงกับอดุลเดชโปรเจคเตอร์ว่านะครับ จากการรีวิว บางคนบอกโอ้มือถือดึงแสงทำให้ภาพชัดมาดูของจริงได้เลยครับว่า มือถือไม่ได้ดึงแสงนะครับเพื่อให้ภาพชัดนะครับให้ดูว่าบรรยากาศโดยรอบของห้องนะครับนี่ที่เราตกแต่งไฟสีต่างๆนะครับ ไม่มีผลนะครับไม่มีผลกับเครื่องฉายกับผ้าจอของเราเลยนะครับผมไม่มีผลเลยนะครับ นะฮะ ดูบรรยากาศนะครับบรรยากาศ นี่ครับ
Yes.
นี่นะครับ แสงสีสุดยอดนะครับผมสำหรับ Epson LS 12000B นะครับผม แสงไฟนะครับไม่มีผลอะไรกับภาพเลยนะครับ ดูเครื่องฉายของเรานะครับ
Gridlock this morning.
Epson นะครับ EH-LS 12000B ความสว่าง 2,700 ลูเมนนะครับเป็นเลเซอร์โปรเจคเตอร์นะครับเป็น 4K เลเซอร์ของเรานะครับ ความสว่าง 2,700 ลูเมนนะครับ
ผมเนี่ย ควงสุดยอดนางแบบมาที่งานศพของเธอ เธอคงจะ
อันนี้เราเปิดไฟทั้งหมดเลยนะครับให้ชมนะครับ
ไม่ได้หวังให้ผมทำจริงๆนะครับ แต่คำของ
สินค้าเรามีพร้อมส่งนะครับผมตอนนี้นะครับเรามีสต็อกไว้ที่บ้าน1 เครื่องนะครับสำหรับให้ลูกค้านะครับมาถึงแล้วก็มาลองแล้วก็ยกกลับบ้านได้เลยนะครับถ้าถูกใจนะครับ
บอกชัดเจนว่า ตอนนั้นเธอ แล้วเกิดอะไรขึ้นผมพูดว่าข้ามศพคุณให้ก่อนเถอะแล้วเธอตอบว่าไม่เดี๋ยวนี้ต้องข้ามศพฉัน
ภาพสวยมากนะนี่ upscale ภาพเป็น 4K แล้วนะครับ
แล้วก็บอก สุดที่รักผม
ภาพสวยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะปิดไฟให้ชมอีกนะครับว่า
และสุดที่รักทั้งสองพูดถูก
ภาพสวยขนาดไหนนะครับ
เธอจะกลับ
พยายามจะเบี่ยงกล้องนะครับ เดี๋ยวเราจะปิดไฟ
ไม่ใช่ภาพผม
ทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะปิดไฟหน้าจอฟึบเห็นไหมฮะถ้าเราเปิดไฟแสงนะครับดูนะครับอันนี้เปิดไฟนะครับหรี่ไฟลงปิดหมด
ที่แน่ๆ เป็นวิธีที่ยอดเยี่ยม บทเพลงอมตะของวง The City Roller
ปั๊บ ภาพชัดขึ้นมาทันทีเลย นะครับ ส่วนไฟนะครับเราจะปิดไฟที่มันจะสะท้อนเข้าจอของเรานะครับตัวนี้ก็มีสะท้อนเข้าจออยู่บ้างนะครับ แสงสีฟ้านี่นะครับปิดไฟนะครับ ปิดไฟ แต่ไฟด้านข้างนะครับไฟด้านข้างนี้เราไม่ต้องปิดก็ได้ครับมันก็มีผลกับจอเล็กน้อยนะครับมีผลกับจอแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับตกแต่งห้องนะครับความสุขของเรานะครับ ใครจะมองยังไงก็นะครับ ก็เรื่องของเขานะครับแต่เราห้องของเราห้องดูหนังของเรานะครับ เราชอบแบบไหนเราก็ตกแต่งตามใจของเราเลยนะครับ เหมือนกินข้าวครับเราปรุงรสเลยครับว่าเราชอบรสชาติไหนก็เหมือนห้องดูหนังนะครับเราก็ตกแต่งเอาตามความชอบของเราเลยนะครับผม ดูแสงสีสวยๆ ความลื่นไหลของภาพนะครับความคมชัดของภาพนะครับผม
คุณรักเขาไหม
แสงสีสวยๆเลยนะครับ
อะไรนะ
ลองเปลี่ยนหนังดูก่อนนะครับผม
ว่าฉันลองถามตรงๆอะเผื่อว่าจะจี้โดนใจดำของคุณเลยนะแล้วก็อีกอย่างเห็นว่าคุณคงอยากจะปรับทุกข์อยาก
นะครับ นะ ดูก่อนนะครับ ขอเปลี่ยนหนังดูนะครับว่า เป็นยังไงนี่จอโค้งนะครับผมดูบรรยากาศจอโค้งของเรานะครับ มีแสงไฟเล็กน้อยนะครับ ดูเรื่องนี้บ้างนะครับ รีวิวกันยาวๆเลยนะครับมีพี่ๆหลายท่านนะครับทักว่าโอ้รีวิวสั้นนะครับวันนี้เราจะจัดยาวอยากจัดเต็มให้เลยนะครับ ให้ชมรายละเอียดของภาพความสวยของภาพนะครับ ดูนะครับ แสงสีสวยมากนะครับผม
เออมีอะไรให้ช่วยไหมครับ
ความสว่าง 2,700 ลูเมนนะครับกับจอ
ไม่ค่ะฉันแค่
4 เมตรดูหนังในบ้านนะครับเราสามารถคุมแสงได้
ดูหนัง
เออครับ
ภาพสวยอย่างนี้แน่นอนเลยนะครับผม ศักยภาพของเขานะครับถ้าฉายอยู่ในห้องที่มืดสนิทนะครับที่คุมแสงได้อย่างนี้ครับจอ 5เมตรสบายๆนะครับ
เออ แล้วตอนนั้นพอดีเท่าไหร่นะครับเผื่อว่าคุณเกิดเปลี่ยนใจอยากจะซื้อเนี่ย
กับ LS 12000B เครื่องนี้นะครับผม
เดี๋ยวจะ เสียดายเงินเปล่าๆนะครับ
สนใจก็ติดต่อนะครับกันเข้ามาได้เลยนะครับที่ Facebook อดุลเดชโปรเจคเตอร์หรือว่าติดต่อได้ที่ช่องทาง YouTube นะครับผม
แต่ถ้าคุณสนใจเรื่องตุรกีแล้วก็ จะว่าไปแล้วเรื่องนี้ดีมากๆนะ ผมว่า
ช่องอดุลเดชโปรเจคเตอร์นะครับหรือว่าโทรกันมาได้ที่ 095 095-2475934 มาปรึกษามาพูดคุยกันได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ
คนเขียนคงจะเป็นตุรกีจริงๆซึ่งน่าช่วยให้นะครับ ในนี้มีมุกขำขันของลูกคุณเอลวิสด้วยนะ เออเป็นหนึ่งในหลายเหตุการณ์ที่สนุกมากเลย
กับอดุลเดชโปรเจคเตอร์นะครับ เราก็จะตอบได้เท่าที่
ขอบคุณที่ตอบ
ผมเจอหนังสือปกแข็งที่บาโลซาเร่ก็
เรามีข้อมูลและความรู้ของเรานะครับกับประสบการณ์การฉายหนังกลางแปลง
โทษทีขอเวลาผมแป๊บนะฮะ
นะครับแล้วก็ เล่นดูในบ้านนะครับผมนะครับแล้วรับฉายหนังกลางแปลงด้วย แล้วก็รับให้เช่าเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ด้วยสำหรับงานอีเวนต์ต่างๆนะครับผม
ทานโทษนะครับ อะไรเหรอ มีข่าวร้ายนะ
ติดต่อเข้ามาเช่าเครื่องฉายของเราได้นะครับ
ทำไมอ่ะ
เรามีเครื่องฉายหลากหลายรุ่น
เรามีกล้องสอดแนมเหมือนกันถึงแม้จะเล็กก็
นะครับไว้สำหรับปล่อยเช่านะครับผม
แล้วไง ผมเห็นคุณหยอดหนังสือลงในกางเกง
นะครับจากประสบการณ์การทำงานจริงนะครับแล้วก็การเล่นสำหรับดูหนังในบ้านจริงนะครับ
หนังสืออะไร อะไรเกมสุดแล้ว
เราก็สามารถตอบพี่ๆได้เลยนะครับว่า
มีที่ไหนแล้วหนังสืออะไรของคุณเหรอ
เวลาเครื่องฉายเราเวลาเจอแสงไฟแบบนี้นะครับเราจะปรับแต่งค่านะครับ
งั้นเอาอย่างนี้นะครับ ผมจะโทรแจ้งตำรวจซึ่งถ้าผม
ปรับสียังไงนะครับ ซื้อสินค้าจากทางเราเราปรับแต่งสีให้ฟรีนะครับผม
เข้าใจผิดผมก็แค่ขอโทษก็จบเรื่องแต่ถ้าผมเข้าใจถูกคุณติดคุกแน่นอน
นะครับเราปรับแต่งสีให้ฟรี นะฮะ
Okay.
สนใจกันเข้ามาสนใจกันเข้ามา
What if
ชมนะครับภาพจริง
I didn't have a weapon charges?
เครื่องจริงได้ที่โชว์รูมโรงหนังในบ้านกับอดุลเดชโปรเจคเตอร์
Well, ideally, when I go back to desk, you
ได้เลยนะครับผม
remove the defendant's rifle from the charges and
ขอจบการรีวิวเพียง เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
either wipe it and put it back or buy it.